สวัสดีค่ะวันวานเองค่ะ วันนี้วานมาพร้อมกับน้องเฟอร์บี้ตัวนี้ค่ะ คือเฟอร์บี้อ่ะมันเป็นแบบเหมือนกับว่าพวกสัตว์เลี้ยงอิเล็กทรอนิกส์เนาะที่เราเคยอยากได้มาตั้งนานแล้วตั้งแต่เราเป็นเด็กนะคะ พอดีว่าเพื่อนเนี่ยเอามาขายให้นะคะ เราก็เลยซื้อมานะคะ แต่ว่าเราจะไม่ได้รีวิวเฟอร์บี้ธรรมดานะ เราจะรีวิวเฟอร์บี้กับน้องหมาของเราก็คือข้าวโพดกับโรเจอร์ค่ะ เรามาดูปฏิกิริยาน้องข้าวโพดกับโรเจอร์กันว่าเวลาเจอเฟอร์บี้แล้วจะเกิดอะไรขึ้น เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาแกะกล่องเฟอร์บี้ก่อนดีกว่าค่ะ อันนี้คือน้องเฟอร์บี้เรานะคะ เราได้เป็นสีส้มมานะคะ ก็ แกะเลยฟรึบนี่ค่ะน้องอยู่ข้างในค่ะน้อง เงี้ย น้องมีผมสีเหลืองด้วยนะ แล้วก็รู้สึกว่าน้องจะเป็นตาแบบว่าอิเล็กทรอนิกส์อะค่ะ เมื่อก่อนเราเคยเห็นมันเป็นตาแบบว่า ตาดำๆที่มันขยับได้อะ อ่าแล้วก็นี่นะคะ อ่า นี่มีคู่มือของน้องนะคะ บอกวิธีการใช้งานแล้วก็แอปพลิเคชันให้ดาวน์โหลดมาเล่นกับน้องได้ด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็ใส่แบตให้เฟอร์บี้แล้วนะคะ เขาก็จะมีตาอย่างนี้ค่ะ เขาพูดภาษาอะไรก็ไม่รู้ค่ะ เดี๋ยวนายบอกว่าให้กดปุ่มไอ้นี่ไง restart ไม่เห็นมีปุ่มอะไรเลย นี่คือน้องเฟอร์บี้ค่ะ สวัสดีครับ เฮ้อ
ไปดูดิอะไรอ่ะเดินไปดู
ถ้าเราป้อนอาหารมันล่ะ
อะไรอ่ะไปดูเร็ว
เฮ้ยเดี๋ยวเราจะลองให้หมามาดูเฟอร์บี้นะคะ <laughs> ตอนนี้หมาเรามาอย่าเพิ่งนะ
เฮ้ยตกใจ
มานี่ดู ดูสิพ่อมานี่เรา
เฮ้ยตกใจกลัว เฮ้ยตัวอะไรอ่ะบอกจะเจอตัวอะไรคะ เฮ้ยกินของเราดีกว่า ตัวอะไรคะเจ๊เจ๋อ
เขาคุยกับเจ๊เจ๋อครับ
เฮ้ยเฮ้ย
ตอนนี้เจเจอกำลังงงนะคะว่านี่คือตัวอะไร แต่ข้าวโพดคือไม่สนใจแล้วนะคะ ไปนั่งแทะดูกแล้วนะคะ ตัวอะไรเจ๊เจ๋อ เขาพูดว่าอะไรอะเจ๊เจ๋อครับ เฮ้ย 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 หาข้าวโพดบ้างค่ะ
Olu unai.
ข้าวโพดกลัวค่ะข้าวโพดหนี
Do mm
เอาเป็นว่าตอนนี้นะคะสองหมานะคะ มีแต่โรเจอร์ที่สนใจเฟอร์บี้นะคะโรเจอร์มานี่เรากล่องรกไปหมดเลย
Iti
นะคะ
Toto.
คือโรเจอร์สนใจเฟอร์บี้มากๆนะคะแต่ว่าก็ยังไม่เข้าใจว่าเขาคือตัวอะไรนะคะแต่ข้าวโพดนี่คือกลัวไปเลยค่ะนี่โรเจอร์มาแล้วเห็นไหมตัวอะไรโรเจอร์ฮะ
Whoa.
เอาเป็นว่าเราจะลองโหลดแอปของเฟอร์บี้นะคะมาลองป้อนอาหารเขาดูว่าเป็นยังไงนะคะ
Do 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 do
เขาร้องเพลงค่ะ
do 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 boo boo do do boo boo do boo do boo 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 boo.
อยู่ๆก็ร้องเพลงเองเฉยเลย
E K O E K O.
โอเคเอาเป็นว่า
Hey, unai dulu.
คือว่าเราอ่ะเปิดแอป Furby แล้วค่ะแต่เรารู้สึกว่ารุ่นเนี้ยมันคงจะเก่าเกินไปทีนี้ในแอปมันก็เลยเหมือนกับว่าไม่สามารถเชื่อมรุ่นนี้ได้อะค่ะเราก็เลยไม่เชื่อมแล้วค่ะ <laughs> เราจะปล่อยไว้อย่างนี้แหละส่วนหมาเราก็ไม่สนใจมันแล้วนะคะสรุปก็คือน้องก็ให้น้องอยู่ไปเรื่อยๆนะคะแล้วน้องอ่ะนั่งนั่งอยู่หลับก็ยังกลนนะคะไม่รู้น่าจะต้องดึงฐานน้องออกแหละเพราะว่ารำคาญเอาเป็นว่ารีวิวเฟอร์บี้ในวันนี้นะคะสั้นมากจริงๆเลยค่ะขอจบเพียงเท่านี้นะคะวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายเร็วบ๊ายบายไม่พูดค่ะ